สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับบ่าวศักดิ์ Channel อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ เช้าๆอย่างนี้มาเจอกับบ่าวศักดิ์ได้เกือบทุกวันนะครับผมมีเคล็ดลับดีๆที่จะมาป้อนข้อมูลต่างๆหรือว่าหาวิธีการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการไล่หนู การไล่มดการไล่ปลวกที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านของเรานะครับผม ก็หาวิธีต่างๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันได้ทำตามกัน มีทั้งประโยชน์นะครับผม ไม่มากก็น้อยนะครับผมเพื่อนๆจะได้ดูกัน เดี๋ยววันนี้ บ่าวศักดิ์จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกไล่ปลวกไล่มดนะครับผม ตอนนี้มดต่างๆมันก็เยอะหลังจากหมดฝนไปนะครับผม ส่วนปลวกก็เริ่มขึ้นบนคานไม้ ในส่วนที่เป็นหลังคาเป็นคานที่อยู่บนข้างบนอ่ะมันก็เริ่มไปก่อตัวนะครับผมเยอะมากปลวก บ่าวศักดิ์ก็เพิ่งรื้อบ้านไปนะครับผมจากชั้น2มาเป็นเหลือชั้นเดียวแต่ว่าในส่วนด้านหลังของบ้านก็ยังเป็นไม้อยู่นะครับผม ปลวกก็ยังขึ้นไป กัดกินกันอยู่นะครับผม วัสดุที่เรามาทำกันวันนี้ก็เป็นวัสดุภายในบ้านของเราเนี่ยแหละหรือว่าเราปลูกไว้ตามบ้านรั้วบ้านของเรานะครับผม ก็มีพวกใบขี้เหล็กนะครับผม มีพวกใบมะกรูดพวกนี้ครับผม เอามาตำรวมๆกันหรือว่าเอามาปั่นรวมๆกันนะครับผม แล้วก็มากรองเป็นน้ำมาฉีด ไล่ในจุดที่ว่าปลวกมันขึ้นหรือว่ามดมันขึ้นนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามดูนะครับผมเอาละครับเพื่อนๆมาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะทำกันนะครับผม อย่างแรกก็คือใบมะกรูดนะครับผมใบมะกรูดเนี่ยประมาณ1กรัมใบขี้เหล็กก็ประมาณ1กรัมนะครับผม แล้วก็มีเกลือ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่าประมาณ1ลิตรนะครับผม สำหรับทั้งใบมะกรูดแล้วก็ใบขี้เหล็กเนี่ยจริงๆแล้วพวกนี้มันมีน้ำมันระเหยของมันอยู่ในตัวของมัน บีบออกมาตำออกมาคั้นออกมาจะมีกลิ่นระเหยใบขี้เหล็กเนี่ยก็คือรสชาติมันจะขมอยู่แล้วใช่ไหมครับผมเพื่อนๆมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผม อย่างก็บอกว่าอย่างใบขี้เหล็กเนี่ย ถ้าเอามาตากให้แห้งแล้วมาผสมในสัดส่วน มาเป็นยาสมุนไพรเนี่ยปั้นเป็นลูกกลอนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าทานเข้าไปเยอะๆนะครับผมการเสื่อม หรือเซลล์ของตับเนี่ย จะไม่ดีเลยทำให้ตับเสียตับเสื่อมไปเลยนะครับผม แต่ว่าคุณค่าทางโภชนาการของใบขี้เหล็กมันก็มีนะครับผม อย่างน้อยก็ให้คาร์โบไฮเดรตให้พลังงานให้โปรตีนนะครับผม ให้แคลเซียมฟอสฟอรัสมีกากใยมีธาตุเหล็กนะครับเพื่อนๆส่วนขี้เหล็กเนี่ยเวลาเรามาต้ม กับน้ำร้อนแล้วเนี่ย มันจะปรับสภาพมาเป็นเขาเรียกบาราคอน แอนไฮโดรบาราคอนนะครับผมกินมากแล้วทำให้ง่วงซึมนะครับผมใบขี้เหล็กเนี่ย สองสามอย่างนี้มาผสมกันเดี๋ยวเราลองมาทำดูกัน เคล็ดลับดีๆภายในบ้านของเรามาปราบมด ปราบปลวกนะครับผม ลองมาดูครับเพื่อนๆมาดูขั้นตอนการทำครับ เราก็นำใบมะกรูดเนี่ยครับประมาณ1กำมือ นะครับผม แล้วก็ใบขี้เหล็ก ประมาณ1กำมือเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับเอาใส่รวมกันไป จากนั้นก็ใส่เกลือประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับผม ใส่หมดเลย จากนั้นเราก็มาตำนะครับผม ปกติเราใช้เครื่องปั่นบดให้มันละเอียดแต่ถ้าเราไม่มีเครื่องปั่นนะครับผมเราก็มาตำเอานะครับผมก็คือใช้ได้เหมือนกัน นะครับผม เนี่ยครับ ตำระหว่างใบมะกรูดใบขี้เหล็กแล้วก็เกลือผสมให้เข้ากันนะครับผม ตำเนี่ยมันจะไม่ละเอียด เหมือนกับการบดนะครับผม แต่ก็ตำไปเนี่ยอย่างน้อยก็เขาเรียกอะไรน้ำมันของใบมะกรูดแล้วก็ใบขี้เหล็กอ่ะมันก็คือสามารถออกมาได้เหมือนกันนะครับผม ความขม ของขี้เหล็ก กลิ่นแรงกลิ่นฉุน ของใบมะกรูดนะครับผม ผสมกันเข้าไปแล้วโอ้ หนูที่เข้ามาได้กลิ่น หรือว่าเข้ามากินมาโดนหรือว่าพวกปลวกต่างๆ พวกมดต่างๆนะครับผม ก็ถอยหนีหรือว่าตายเลยครับอย่างปลวกเนี่ย ไอ้นี้เป็นสูตรที่เราใช้ไล่ปลวกไล่มดโดยเฉพาะนะครับผม แต่ถ้าไล่หนูก็มีส่วนได้เหมือนกันนะครับผมเพราะกลิ่นของ ใบมะกรูดเนี่ยหนูไม่ค่อยชอบ แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรมาสำหรับไล่ปลวกไล่มดโดยเฉพาะนะครับ เอาละครับเพื่อนๆเราก็ตำ เริ่มละเอียดแล้วเราก็เริ่มใส่น้ำนะครับผม โอเค นี่ครับ เราก็ตักมาใส่ในน้ำนะครับ ตักมาใส่ในน้ำ น้ำจำนวน1 ลิตร นี่ครับ แล้วก็มากวน ให้เข้ากันนะครับผมน้ำจะเริ่มเขียวๆเห็นไหมครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราจะกรอง เอาแต่น้ำนะครับเพื่อนๆเนี่ยกรองเอาแต่น้ำมันเดี๋ยวมาสักจากกรองนะครับผมเราก็กรองเอาแต่น้ำมันนะครับผม กรองเอาแต่น้ำมัน ในส่วนกากของมันเราก็ไม่เอานะครับผม คือทิ้งไปเลยนะครับผม แบ่งไว้เป็น2ส่วนนะครับผม จากนั้นเราก็มาใส่กระป๋องปุกกี้นะครับผม ป๊อกกี้ไม่ใช่ปุกกี้นะครับผม เราก็แบ่งใส่ ขวดป๊อกกี้เพื่อเอาไปฉีดไล่ปลวก ไล่มดนะครับ พยายามอย่าให้พวกกากมัน ผสมมันนะครับเวลาใส่ขวดป๊อกกี้แล้วเดี๋ยวมันจะฉีดลำบากนะครับผมจะมาติดในท่อที่ฉีดน้ำออกนะครับผมเพื่อนๆ โอเค บ่าวศักดิ์ขอแนะนำนิดนะครับผมพวกน้ำยาที่เราไปฉีดเนี่ยพยายามใช้ให้หมดภายใน1วัน อย่าไปใช้ไว้ทิ้งไว้ค้างคืนนะครับผม มันจะมีผลของเรื่องของเด็ก เข้าไปจับต้องไปโดนเดี๋ยวเข้าปากเข้าตามันจะอันตรายนะครับผม พยายามใช้ได้วันที่เราทำก็คือใช้หมดเลยนะครับผม โอเคเป็นว่าเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดู วิธีว่าไปฉีดตรงจุดไหนปลวกอยู่ตรงไหนมดอยู่ตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวบ่าวศักดิ์จะพาไปนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเดี๋ยวบ่าวศักดิ์พามาดู นี่นะครับ คานไม้บนบ้านของบ่าวศักดิ์ ปลวกเกาะเต็มหมดเลยนะครับผม นี่ขนาดว่าเพิ่งรื้อบ้านรีโนเวทบ้านมาได้ประมาณ 3-4 เดือน หลังจากน้ำท่วมมารอบแรก นะครับผม เงยหน้าขึ้นมาดูโอ้โห เต็มไปหมดเลยครับเนี่ยปลวกเดินเป็นทางยาวเลย นะครับผม เดี๋ยวบ่าวศักดิ์จะ ใช้ ไม้เขี่ยนะครับผม ใช้ไม้เขี่ย นะครับตัวปลวกเต็มหมดเลยครับเนี่ย นี่ครับผม ใช้ไม้เขี่ย นะครับ ใช้ไม้เขี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราใช้น้ำยาตัวนี้แหละ ครับ ฉีดเข้าไป นะครับผม เนี่ยครับผม เป็นอะไรที่ว่าแบบน่ากลัวมากครับผมบวกปลวกเนี่ย เดี๋ยวเราจะฉีดไปนะครับ นี่ครับผม บ่าวศักดิ์จะฉีดไปนะครับ เนี่ย นี่ครับ ฉีดให้ทั่วเลยนะครับผม เนี่ย ฉีดบนคานไม้เลยครับ ครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆบ้านไหนที่ว่ามีปลวก ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งปลวกทั้งมดนะครับผม เห็นไหมครับ บ่าวศักดิ์ฉีดเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนมดเราก็ไปฉีด ที่มันเข้ามา ตามในครัวเรือน หรือว่าตามในที่มันมาทำรัง นะครับผม แล้วครับสำหรับคลิปนี้ คลิปที่บ่าวศักดิ์ทำอย่างน้อยก็มีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยให้เพื่อนๆได้ดูกันได้ทำตามกันนะครับผมแล้วก็สามารถทำได้จริงๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับบ่าวศักดิ์ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่ให้ พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ